สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู คอหมูย่าง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำคอหมูย่าง วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เนื้อคอหมู เม็ดผักชี สามเกลอ น้ำตาลทราย พริกไทยดำ ซีอิ๊วดำหวาน น้ำมันหอย ซอสแม็กกี้ เดี๋ยวเราไปลงมือ หมัก คอหมูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการหมักคอหมูกันก่อนนะครับ ผมขอใช้มือเลยนะครับ ล้างสะอาดแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่สามเกลอนะครับ ซอสแม็กกี้ เม็ดผักชีนะครับ เม็ดผักชีเราก็ไปโขลก หยาบๆ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปทั้งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็พริกไทยดำนะครับพริกไทยดำป่น แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วดำหวานนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำหวานเพื่อเราจะ ทำให้สี ของ คอหมูเราสวยขึ้นนะครับ เข้มขึ้น เวลาย่างจะได้ดูน่ารับประทานหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน ขยำแรงๆได้เลยนะครับ จะได้ทำให้เครื่องปรุงของเรา ซึมเข้าเนื้อของคอหมูเราได้นะครับ เมื่อเราคลุกเคล้าทั้งหมดเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เอาพลาสติกแรปนะครับ มาทำการแรปไว้ แล้วเราก็ จะเอา ไปแช่ ไว้ในตู้เย็นนะครับ แช่ได้นานมีเวลาแช่ได้นานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ก็ทำการคลุกเคล้าขยำเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาพลาสติกมาทำการแรปไว้นะครับ ต่อไปเราก็จะแรปด้วยพลาสติกนะครับ นำพลาสติกมาแรป ชามของเราไว้นะครับ แล้วเราก็จะนำไป พักเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนำไปแช่ในตู้เย็นไว้ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีเมื่อ เวลาย่างนะครับ นี่ก็คือหมูนะครับที่เราหมักไว้จน ได้ที่แล้วนะครับ เราหมักข้ามคืนไว้เลยนะครับ เพราะเรามีเวลา นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะแรปออก แล้วก็เดี๋ยวจะนำเข้า หม้อ ทอดไร้น้ำมันนะครับ แทนการย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำ หม้อทอดนะครับ หม้ออบไร้น้ำมันนะครับออกมา แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำ คอหมูนะครับที่เราหมักไว้ใส่ลงไป แล้วก็ทำการ อบหรือย่างนะครับ ก็ใช้เวลา อบย่างไปอีกสัก พักหนึ่งนะครับ ก็นำใส่ลงไปเลย ประมาณนี้นะครับ นำใส่เข้าไปเลย แล้วก็หมุนตั้งไฟไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะทำการย่างคอหมูเรานะครับ นำใส่ในหม้ออบลมร้อนนะครับ ก็ทำการคีบหมูนะครับ มาใส่ในหม้ออบลมร้อนของเรานะครับ เดี๋ยวนำใส่หม้ออบลมร้อนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูต่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำฝามาปิดนะครับ แล้วก็เปิดอบไปเลย ตั้งไฟไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะครับ นี่เมื่อเราอบมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปิดแล้วก็กลับด้านนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปอบต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เราอบในหม้ออบลมร้อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการกลับด้านนะครับแล้วก็นำฝาลงมาปิดเหมือนเดิมนะครับ อบต่อไปเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีครับ นี่ในส่วนของหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เมื่อเราทอดเสร็จแล้ว อบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำขึ้นนะครับ ออกจากหม้อเลยนะครับ นี่หมูเราก็สุกและได้ที่แล้วนะครับ สีน่าทานมากเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นหน้าตาของ คอหมูย่างนะครับ ที่เรานำออกจากหม้อ อบไร้น้ำมันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปหั่นและจัดจานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการหั่นเลยนะครับ หั่นคอหมูนะครับ เราก็จะหั่นไปอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ คอหมูย่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไป จัดแต่งใส่จานกันเลยนะครับ นี่ก็คือคอหมู ที่เรา จัดแต่งใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมาก เดี๋ยวผมก็จะแต่งหน้าโรยด้วย ผักชีนะครับ โรยหน้าด้วยผักชีนิดนึง ประมาณนี้นะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ จัดใส่กล่อง สำหรับ ใครที่จะทำขายนะครับ ติดตามดูกันต่อครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดแต่งใส่ในกล่องนะครับ ก็จัดใส่ในกล่องอย่างนี้นะครับ เราก็จะแต่งด้วย แตงกวานะครับ ใส่แตงกวาเข้าไป แล้วก็แต่งด้วย ผักชีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นแต่ง จัดแต่งใส่กล่องนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มแจ่วใส่ลงไปด้วย แล้วก็ปิดฝานะครับ ก็จะประมาณนี้หนึ่งแพ็คนะครับ เตรียมส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ตามที่ สั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบใส่กล่องกล่องโฟม ราดข้าวนะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นการจัดใส่กล่องนะครับ กล่องโฟม ก็ตักข้าวมานะครับ แล้วเราก็จะใส่แตงกวานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ หั่นหมูนะครับ ใส่ลงไปเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยผักชีนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่ น้ำจิ้มแจ่วนะครับ แล้วก็ ปิดฝากล่องเลยก็จะเสร็จนะครับ
สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ